สวัสดีค่ะ โค้ชเคค่ะ หรือเกษราตอนนี้อยู่ที่อเมริกานะคะ หัวข้อวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องว่าสะใภ้ไทยเป็นทาสที่เมืองนอก อืม มันจริงเหรอคะ เรามาติดตามกันเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานอาหารกลางวันกับเกษรานะคะ วันนี้จะทานมีอะไรบ้างเอ่ย เราเป็นคนชอบพิซซ่าอยู่อเมริกาต้องต้องทานพิซซ่าค่ะ เพราะอร่อย ไอ้นี่มัน thin crust คือมันจะบางมากค่ะเพื่อนๆ มันจะกรอบ อืม แล้วก็จะมีเพปเปอโรนี แล้วก็มีเบคอนค่ะ นี่คือพิซซ่าที่จะเป็นอาหารเที่ยงวันนี้ ที่ขาดไม่ได้เราต้องทานผลไม้มีผักด้วยค่ะ นี่ tomato แครอทแล้วก็ cucumber celery ค่ะ นี่คืออาหารเที่ยงวันนี้ ทีนี้เกษราก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้ ได้เข้าไปดู YouTube ค่ะ ใช่ไหมคะ เพื่อนๆชาว YouTube เราจะดูดูดู YouTube ใช่ไหมคะ พี่คนนี้เกษราเป็นแฟนคลับของพี่คนนี้เลยค่ะ เขาก็เป็นยูทูบเบอร์อยู่ทางตอนใต้ของอเมริกาคือรัฐฟลอริดาค่ะ เราจะไม่เอ่ยชื่อพี่เขาเพราะว่าเราไม่ได้ขออนุญาตเขาก่อน แต่เกษราเป็นแฟนคลับพี่เขาค่ะ คลิปไหนออกมาเราต้องรีบไปดู เพราะเขามีเรื่องที่น่าสนใจและพูดเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เกษราก็จะทานไปแล้วก็คุยไปมันก็น่าเกลียดพอสมควรเนาะ คือเขาบอกว่าไม่ควรที่จะเวลาทาน ไม่ควรจะพูด ก็ทานทานนิดหน่อยแล้วค่ะ อร่อย จะมาเข้าเรื่องเลยค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องจริงๆ คืออยากจะขอเกริ่นนิดนึงว่า พี่คนที่เกษราเป็นแฟนคลับนะคะ เขาอยู่ที่ฟลอริดา เขาแต่งงานกับคนอเมริกา แล้วพี่เขาได้มาดูแลแม่สามีค่ะ แม่สามีอายุเยอะแล้วคงไม่แน่ใจนะคะ พี่ถ้าถ้าเกษราพูดผิดขออภัยด้วย คงประมาณเกือบเก้าสิบปีแล้ว แล้วพี่เขาก็ถ่ายวิดีโอออกมาทำคลิป ให้ดูว่าวิธีการที่เขาอยู่ที่อเมริกาเขาทำอะไรมั่ง พี่เขาก็มีการทำสวน ปลูกผักผลไม้มีมะม่วงมีอะไรทุกอย่างเพราะฟลอริดานะคะเพื่อนๆเป็นอากาศที่คล้ายๆกับเมืองไทยมันร้อนค่ะ ร้อนนาน มันไม่เหมือนที่เกษราอยู่ ที่เกษราอยู่จะทำอย่างนั้นไม่ได้ มันจะปลูกมะม่วงปลูกมะละกอไม่ได้ พี่ก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ แล้วบังเอิญมันมีอยู่คลิปหนึ่ง พี่เขาจะมาตอบคำถาม คนที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ อืมอร่อย อร่อยมากครับเพื่อนๆ อืม ค่ะ จะมาฟังคอมเมนต์ที่ทำให้เกิดวิดีโอขึ้นอันนี้ขึ้นมาเลยนะคะ คือคนคนนี้เขาจะมาเขียนคอมเมนต์ให้พี่ YouTube คนนี้ ก็มีหลายหลายอย่าง แต่เกษราจะไม่เข้าไปในรายละเอียดต่างๆ แต่สิ่งที่มันฟังแล้วเกษรารู้สึกว่ามันไม่น่ารักนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าสะใภ้ไทยเป็นทาสในเมืองนอก อืม ถ้าเพื่อนๆ เจอคอมเมนต์อย่างนี้เพื่อนๆจะคิดยังไง เกษราขอถามนิดนึงแค่นี้ว่าเพื่อนๆจะคิดอย่างไรนะคะ เพื่อนๆแต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกัน แต่สำหรับตัวเกษราเอง เกษราคิดว่า อืม มันไม่น่ารักเลยนะ ไม่น่ารักจริงๆเลย ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาฟังว่าคุณพี่ YouTube ของเรา ยูทูบเบอร์ของเราตอบว่ายังไง เกษราคิดว่าเขาตอบได้ดีมากค่ะ เขาบอกว่าในการที่เขามาดูแลแม่สามี หรือดูแลสามี ดูแลที่คนเขารัก ไม่ถือว่าเป็นทาส พี่เขาตอบอย่างนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาถามกลับไปว่า ถ้าสมมุติเป็นคุณล่ะ คุณอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย คุณในการที่คุณดูแลพ่อแม่ของคุณ ดูแลคนที่คนรัก และการที่คุณดูแลตัวเองทำให้คุณดูสวย ทำหน้าทำตาทำผมก็เป็น ก็แสดงว่าคุณเป็นทาสด้วย ใช่ไหมคะ นี่คือคำถามตอบของคุณพี่เขานะคะ แล้วเขาบอกว่าตอนนี้คุณเป็นทาสความคิดของตัวเอง เกษราชอบใจมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะพี่ และพี่ YouTube ของเราก็มีการทิ้งท้ายด้วยนะคะ เขาบอกว่าในการที่คุณจะไปคอมเมนต์อะไรต่างๆ กับคนอื่นก็ขอให้คิดนิดหน่อยว่าคอมเมนต์ที่เราพูดไปอ่ะมันจะไป hurt คนอื่นเขาไหม แต่สำหรับตัวพี่เขาเองเขาบอกว่าเขามีพลังบวก มีความคิดด้านบวก เขาก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปคอมเมนต์คนที่มีพลังจิตที่ไม่เป็นบวกอยู่แล้ว ก็จะไปทำร้ายจิตใจเขา ใช่ค่ะ เพราะเกษราก็ทำ YouTube มาสองปี ก็เจอคอมเมนต์ที่ไม่น่ารัก ครั้งสองครั้ง มีบางคนเขาบอกว่าไปเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ <laughs> มันก็จริงของเขาว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าเราเอาตัวเองไม่รอดนะคะ จากเรื่องนี้เกษรามีความสงสัยมากคำว่าทาสคืออะไร คือพูดง่ายๆ เราเป็นคนไม่ฉลาดเพื่อนๆเกษรายอมรับเลยว่า ตัวเองเป็นคนที่ไม่ฉลาด แต่เกษราเป็นคนชอบหาความรู้ ถ้าได้ฟังอะไรแล้วมันติดใจแล้วมันนอนไม่หลับ ก็เลยนึกอยู่ว่าเอ๊ะคำว่าทาสมันแปลว่าอะไร วันนี้เกษราจะมาแชร์เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคำว่าทาสนะคะ มาเลยค่ะ นี่ไปหามาเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนก็ไม่รู้จริงจังเลย เอาละค่ะเพื่อนๆ เราจะมาดู definition ของคำว่าทาสหรือคำอธิบายของคำว่าทาสนะคะ คือทาสคือนี่เลยค่ะ ผู้อุทิศตนให้แก่สิ่งที่เรามีความเลื่อมใสศรัทธา ตัวอย่างเช่น ทาสแห่งความรู้ ทาสแห่งความรักนะคะ แต่มันมีทาสอีกอย่างหนึ่งที่เราอุทิศตนให้โดยการไปอุทิศตนให้แบบผิดๆก็คือ ทาสแห่งการพนัน ทาสแห่งยาเสพติด พวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเพื่อนๆ แล้วมีคำอธิบายอีกหนึ่งคำว่าทาสที่เราเห็นในสมัยที่ก่อนรัชกาลที่ห้าใช่ไหมคะ มีการมีการมีทาสกันที่เมืองไทยที่อเมริกาก็มีค่ะนะคะ คือทาสพวกนี้คือสมมติว่าเกษรามีเงินเยอะ แล้วก็มีเงินเยอะแล้วก็เอาเงินไปซื้อคนเข้ามาทำงานในบ้านเกษรา คนพวกนี้ก็จะเป็นทาสของเรา แล้วก็หรืออีกอย่างถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่มีเงินไปยืมเงินมายืมเงินเกษราไป แล้วเขาไม่มีเงินมาให้ ในที่สุดเขาก็ต้องเอาตัวของเขามาเป็นทาสเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นค่าน้ำเงินนั้น ทาสชนิดนี้เขาเขาเรียกว่าทาสน้ำเงินค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เพื่อนๆจะไปพูดอะไรต้องให้รู้ความหมายนะคะเพื่อนๆ แต่ทีนี้คนที่มาเป็นทาสเราอยู่ในบ้านเรา เกิดลูกเกิดหลานมา ลูกหลานของทาสพวกนี้เราจะเรียกเขาเรียกว่าทาสในเรือนเบี้ยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอจบเรื่องทาสในแค่นี้ แต่เกษรามาคิดคิดดูแล้วนะคะ ตามเรื่องของคุณพี่ YouTube ของเราที่ฟลอริดา เกษราคิดว่าเขาก็เป็นทาสเหมือนกันค่ะนะ แต่เขาเป็นทาสของความรักค่ะ แค่นี้ค่ะ ขอให้พี่ YouTube ของเราจงเจริญรุ่งเรือง ปังปัง แล้วให้มีความสุขกับครอบครัว อย่าไปสนใจว่าใครจะเรียกเราว่าเป็นทาสเมียฝรั่งมาเป็นทาสที่เมืองนอก ไม่ต้องสนใจค่ะเพื่อนๆ พี่มีความสุขตรงไหน พี่อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ จะมาตบท้ายอาหารกลางวันก็คือ watermelon อืม ขอบคุณมากนะคะ